โอ้น้องๆ มาดูนี่สิ มาดูของเล่นกันเลย มันเยอะมากๆเลยนะคะ Pink Rabbit เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดู dinosaur ก็มากับเขาโอ้โหต้วมเตี้ยมจังเลย โอ้โห นี่จะไปชวนเพื่อนมาแล้ว มีนี่ด้วย elephants อ๋อ elephant ไหมนี่ dog dog โอ้ยออกไปแล้วต้วมเตี้ยมออกไปแล้ว นี่ก็จะมาหาเจ้าของว่ะนี่ dinosaur นี่ dinosaur กินพืชมีอาหารอยู่ในปากด้วยนะคะน้องๆดูโอ้โหคอยาวๆ Elephants elephants นี่โอ้ยจะไปไหนกลับมาโอ้โหโอเคค่ะน้องๆ วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย